สวัสดีครับทุกคนวันนี้เราจะพาทุกคนไปชมบรรยากาศการเลือกตั้งอวทวิทยาลัยเทคนิคสารภีนะครับว่าจะเป็นยังไงบ้างนะครับเดี๋ยวเราไปดูกันเลยครับและนี่ก็คือบรรยากาศการเลือกตั้งครับผมเดี๋ยวเราจะมาสัมภาษณ์ผู้เลือกตั้งนะครับสวัสดีครับ เดี๋ยวเราจะมาถามนักศึกษานะครับว่าเขาเลือกเบอร์อะไรไปแล้วบ้างนะครับ สวัสดีครับ
ไปเลยค่ะ
เลือกตั้งหรือยังครับ
เลือกแล้วค่ะ
เลือกเบอร์อะไรไปครับ
เลือกเบอร์หนึ่งค่ะ
ทำไมถึงเลือกเบอร์หนึ่งครับ
มีเปิดเพลงอะตามสาย
ชอบที่มีการเปิดเพลงตามสายใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
โอเคครับขอบคุณครับ สวัสดีครับ
ครับ
เลือกไปหรือยังครับ
เลือกแล้วครับ
แล้วเลือกเบอร์อะไรไปครับตอนนี้กระซิบนะครับ
ไม่ประสงค์ครับ
ทำไมเลือกไม่ประสงค์ครับ
ผมไม่รู้จะเลือกใครครับ
โอเคครับขอบคุณครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
เลือกตั้งมาแล้วหรือยังครับ
เลือกตั้งแล้วค่ะ
เลือกเลือกเบอร์อะไรไปครับ
เบอร์หนึ่งค่ะ
ทำไมถึงเลือกเบอร์หนึ่งครับ
เพราะว่าชอบสโลแกนของพี่เขาค่ะ สโลแกนของพี่เขาก็คือใช้พลังน้อยที่สุดเพื่อให้ผลลัพธ์มากที่สุดค่ะ
ขอบคุณครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
เลือกตั้งหรือยังครับ
เลือกแล้วค่ะ
เลือกเบอร์อะไรไปครับ
เบอร์หนึ่งค่ะ
ทำไมถึงเลือกเบอร์หนึ่งครับ
เพราะว่าเพื่อนให้เลือกค่ะ แล้วก็หล่อความสามารถเยอะ ขอบคุณค่ะ
ครับขอบคุณครับ เดี๋ยวต่อไปนะครับเราจะไปสัมภาษณ์ผู้ที่ลงสมัครอวทนะครับว่าทำไมถึงต้องเลือกเขานะครับโอเคเดี๋ยวเราไปกันเลย สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
แนะนำตัวหน่อยครับ
ชื่อทิติการสุภาค่ะ อยู่พรรคเบอร์เจ็ดค่ะพรรคก้าวกระโดด
ทำไมเราถึงต้องเลือกเบอร์เจ็ดครับ
เพราะว่านโยบายของเรามันปังค่ะ ปังปุริเย่คิดว่าทุกคนน่าจะต้องเลือกเราแล้วล่ะพรรคอื่น พรรคนี้พรรคนี้เบอร์เจ็ด
ขอสโลแกนพรรคหน่อยครับ
ไม่คาดหวังเท่ากับไม่ผิดหวัง ไม่ใช่ก้าวหน้า ไม่ใช่ก้าวไกล แต่เป็นก้าวกระโดดขอบคุณค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
พี่แนะนำตัวหน่อยครับ
ผมชื่อนายกฤษณชัยศรีทาหล่อน เป็นตัวแทนจากแผนกวิชาช่างไฟฟ้ากำลังครับ ศึกษาอยู่ระดับชั้นปวสหนึ่งหมายเลขหนึ่งครับ
ทำไมเราถึงต้องเลือกเบอร์หนึ่งครับ
ผมคิดว่านโยบายของผมเนี่ย มันค่อนข้างลดค่าใช้จ่ายเนาะแบบอย่างเช่นบางคนเขาติดกิจกรรมนี่ อย่างจากประสบการณ์ผมนี่เพื่อนที่เขาติดกิจกรรมเนาะเขาจะได้ลงทะเบียนลงทะเบียนแก้ใหม่ ซึ่งมันเสียเงิน ผมก็เลยอยากให้เพื่อนๆไม่เสียเงินด้วยการแบบเก็บขยะมาแลกแต้มเพื่อแก้กิจกรรม แล้วก็จัดประกวดการแสดงเพื่อแก้กิจกรรมแทนจะได้ไม่ต้องเสียตังค์ครับ อันนี้คือไฮไลท์เลย แล้วก็มีการเล่น อีสปอร์ตอันนี้ก็หลายๆเบอร์ก็มีอันนี้เหมือนกันก็จะเล่นเกมชิงเงินรางวัลด้วยครับ แล้วก็ มีนโยบายเสียงตามสายก็คือแบบว่ามันก็เพิ่มลดลดความลดความเครียดอะเนาะแบบตอนพักเที่ยงก็เปิดเพลงคอเบาๆเผื่อแบบอยากส่งเพลงให้คนนู้นคนนี้ฟังก็เป็นโมเมนต์น่ารักน่ารักอย่างงี้ก็มันไม่ค่อยมีคนเขาทำกันอ่ะผมก็เลยคิดออกมาแต่ท่านี้ก็อยู่ที่พวกคุณใช้สิทธิ์กันครับว่าคิดว่าเบอร์ไหนดีที่สุดก็เลือกเบอร์นั้นเลยครับ
ขอสโลแกนพรรคหน่อยครับจะตัดออกฉากนี้
เฮ้ย สโลแกนพรรคอะไรนะ ใช้พลังงานให้น้อยที่สุดเพื่อให้ได้ผลลัพธ์ที่มากที่สุดครับ
ครับ ขอบคุณมากครับพี่ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
แนะนำตัวหน่อยครับ
ชื่อนางสาวเบญญาภาศักดิ์ทองครับ เป็นตัวแทนลงอวทแผนกสาขาคอมพิวเตอร์ธุรกิจเบอร์สองครับ
แล้วทำไมเราเนี่ยถึงต้องเลือกเบอร์สองครับ
เพราะว่าจะได้แข่ง e-sport ที่ตั้งเป้าหมายไว้ แล้วก็จะได้ปลูกต้นไม้ใส่คำขวัญเข้าไปบนต้นไม้ แล้วก็จะได้เรียนรู้มารยาทให้ดีเข้าสังคมแบบได้ง่ายขึ้นครับ
แล้วก่อนที่เราจะจากกันวันนี้ผมขอสโลแกนพรรคหน่อยครับ
นักเรียนรู้เท่าทันเทคโนโลยี ผิด นักเรียนรุ่นใหม่ขับเคลื่อนทุกความสำเร็จด้วยเทคโนโลยีครับ
ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
พี่แนะนำตัวหน่อยครับ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวปณิตาพิมพานะคะ เป็นตัวแทนจากสาขาการบัญชีค่ะ เบอร์เบอร์สาม
ทำไมเราถึงต้องเลือกเบอร์สามครับ
ไกลไป พวกหนูนะคะจะทำให้วิไลสวยขึ้นค่ะ จะช่วยปรับปรุงพัฒนาวิทยาลัย แล้วก็จะทำให้เป็นที่รู้จักของอำเภอสารภีค่ะ
แล้วก่อนที่จะจากกันวันนี้ขอสโลแกนพรรคหน่อยครับ
ค่ะสโลแกนของ สโลแกนของสาขาการบัญชีนะคะ กิจกรรมสร้างสรรค์นวัตกรรมล้ำเลิศ เทคโนโลยีบรรเจิดค่ะขอบคุณค่ะ
แล้วก็สำหรับเบอร์สี่เบอร์ห้าเบอร์หกนะครับก็เดี๋ยวผมขึ้นป้ายไว้ตรงนี้นะครับเพราะว่าพี่ตามหาพี่เขาไม่เจอนะครับเอาง่ายๆคือเลยก็คือตามหาไม่เจอนะครับก็เดี๋ยวผมขึ้นรูปไว้ตรงตรงไหน ตรงไหนก็ได้นะครับตรงในในช่องนี่แหละครับและก่อนที่จะจบคลิปวันนี้ครับเดี๋ยวผมจะตัดไปดูบรรยากาศการเลือกตั้งนะครับว่าเป็นยังไงบ้างนะครับ
หากชีวิตคือการดิ้นรน คนหนึ่งคนต้องเดินก้าวไป ให้เรารู้เส้นทางแห่งใจ แล้วก็ไปให้ถึงที่นั่น เพราะชีวิตคือการต่อสู้ ให้เรียนรู้ด้วยใจตั้งมั่น เส้นทางไกลแค่ไหนช่างมัน คนช่างฝันเท่านั้นทำได้ ฉันคือหนึ่งคน ที่ทนฟันฝ่าพลังศรัทธาคือสิ่งดี ได้มาเท่ากัน เหมือนกันทุกที่ เพียงใจที่มีให้มันคงเข้าไว้ ขอเพียงแค่ฝันให้ไกล แล้วไปให้ถึงที่จุดหมาย โปรดจงมั่นใจ ที่ทำลงไปนะถูกแล้ว อย่าฟังคำคน อย่าสนใจใคร อย่าเปลี่ยนแนว คนแน่แนวเท่านั้นผู้ชนะ